D-Max หนึ่งจุดเก้า Bluepower นะครับ ติดตั้งเกจวัด Defi สอง ซี แปด เอส พร้อมด้วย Zd ซี หก จอส้มแท้โรงงานครับ งานติดตั้งในห้องเครื่องนะครับ อะแดปเตอร์น้ำพร้อมด้วยเข็มขัดอย่างดีนะครับ เก็บสายด้วยกระดูกงูทุกจุดนะครับ เนี่ยครับ งานติดตั้งห้องเครื่องโล่งๆเนียนๆแบบนี้เลย วัด boost เรามีหัว fitting ให้พิเศษครับ ไม่ต้องตัดท่อยางนะฮะ จัดไปเนียนๆครับนี่ครับงานติดตั้งห้องเครื่องโล่งๆแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นี่ครับ สอง ซี แปด เอส นะครับ เกจตัวรองจาก สอง ซี แปด เอส ที ครับ หล่อเหมือนกันครับ ติดตั้งใน D-Max Bluepower หนึ่งจุดเก้า ครับ ขึ้นครบๆทุกค่าเลย รีโมทสามปุ่มนะครับ นี่ แบบเดียวของแท้ครับ ไม่ใช่รีโมทสี่ปุ่มมีจอนะครับ มีระบบ dimmer ครับ กลางวันกลางคืน เปิดไฟความสว่างลดลงนะครับ ชุดนี้พร้อมติดตั้งนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะฮะ ลูกค้าท่านใดงบน้อยแนะนำตัวนี้เลย หล่อๆเนียนๆเหมือนกันครับ คันนี้ติดตั้งนอกสถานที่ครับ บางแสนชลบุรี จบไปคันครับ นัสอะไหล่ซิ่งจัดให้ ขอบคุณมากครับ